ตอนนี้ก็ ตีสี่นะฮะ เวลาในอินเดีย ผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลมา สักการะ องค์เจดีย์พระพุทธคยานะฮะส่วนใหญ่จะเป็น จากทิเบตนะฮะใส่ชุดแดงๆเลือดหมู หลังจากที่ ผมได้ปฏิบัติธรรมข้ามคืนนะครับก็ เข้านอนประมาณตีสองนิดๆเริ่มปฏิบัติธรรมตั้งแต่ สามทุ่มสวดมนต์ นั่งสมาธิเดินจงกรมแล้วก็มีกวาด ลานเจดีย์ นะฮะ ก็เป็นถือว่าเป็นการทำกุศลอย่างหนึ่ง ตอนนี้ก็บันทึกภาพอาจจะมืดๆมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ จะบันทึกต่อไป มาที่นี่ก็ได้เห็นสัจธรรมหลายอย่าง สัจธรรมของเราก็คือ เดี๋ยวคุณจะได้เห็นนะฮะขอทาน ที่เยอะมากๆจริงๆตอนนี้เพิ่งตีสี่ยังยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะเห็น นั่งเรียงแถวกันนะครับที่เห็น ที่เห็นจริงเลยนะครับ ขอทานนะฮะ
Hello. Tea also beggar give tea one one cup give na.
No no
Morning time na.
ก็จะเห็นนะ นั่งเรียงแถว อยู่ มีพี่ที่เล่าให้ฟังนะฮะ
Good morning. This one tea, all beggar tea give.
No
This one tea inside give. Morning time very cool. This one puja last day. All poor give. This one bread. This one tea. Okay.
เราก็จะเห็นนะฮะ นั่งรอขอเงินกัน เยอะมากนะขอเงินขอทาน แต่ว่า เราอย่าให้ให้ไม่ได้ให้แล้วก็ เหมือนทำร้ายเขานะครับก็จะมี มากัน เยอะมากมาลุมล้อมบางทีมาฉุดกระชากก็มีนะครับ พี่ที่มาด้วยเนี่ยเล่าให้ฟังว่า เขาจะมีวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่เป็นเหมือนการ ให้มรดกกับลูกหลานเขานะครับ คือเนื่องจากว่าเขาเกิดมาในชนชั้นที่เป็นวรรณะต่ำมากๆคือไม่มี จะไม่มี ไม่มีที่บ้านไม่มีบ้านไม่มีที่ทำมาหากินเสื้อผ้าก็แทบจะไม่มีใส่ เขาจะทำวิธีของเขาคือเขาจะหักแขนหักขาลูกของเขานะครับให้ดูน่าสงสารที่สุดนะครับอันนั้นเป็นเหมือนมรดกคือถ้าดูน่าสงสารแล้วลูกเขาก็จะได้มีกินเพราะคนก็จะให้เงินบริจาคช่วยเหลือ นะครับ เดี๋ยวเรากี้เมื่อสักครู่เราบันทึกภาพไม่ได้มากเพราะว่ามีคนคุมอยู่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกัน